ทักทายตอนสายๆค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาทอดเนื้อแห้งให้ลูกชายกินนะคะ ลูกชายก็บอกว่าหิวข้าวค่ะทุกคน มัวแต่เล่นจ้า เดี๋ยวแม่ก็จัดทอดเนื้อแห้งให้เลย ก็จะทอดเนื้อแห้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็จะมาทอดปลาหมึกแห้งต่อเลยค่ะ ดับแก๊สเลย เพราะว่าปลาหมึกมันก็จะแห้งแล้วเนาะ เอาลงไปน้ำมันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็สุก ตอนนี้ก็ดับแก๊สแล้วนะคะ ก็คีบเนื้อแห้งใส่จานเลย เอาปลาหมึกแห้งลงไปต่อเลย น้ำมันก็จะยังร้อนๆอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เรียบร้อยจ้า